อัดแน่นเต็มพื้นที่เตรียมสต็อกไว้รอกว่า100คันเลยครับ บอกก่อนเลยว่าดูรถไม่เป็นก็สามารถเป็นเจ้าของรถเบนซ์มือ 2 คุณภาพได้ครับเพราะทางศูนย์คัดมาให้แล้ว สบายใจได้เลยกับแหล่งรวบรวมรถเบนซ์มือ 2 รถผู้บริหารใช้น้อยที่ใหญ่ที่สุดคุณภาพระดับ A บวกๆและมีรับประกันโดยตรงจากศูนย์เบนซ์มีรถให้เลือกมากมาย ครบทุก segment ตั้งแต่รถเก๋ง SUV รถ EV ไปจนถึงรถตู้ครอบครัวเลยครับวันนี้สต็อปเลยถือโอกาสช่วงก่อนวันหยุดยาวมาให้เพื่อนๆได้ดูรถในสต็อกคร่าวๆของทางศูนย์เรากันหน่อยครับว่าจะมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากได้รถเบนซ์มือ 2 สภาพสวยๆ ไว้ใช้งานดีๆ สักคันในราคาคุ้มค่า หรือกำลังมองหารถเบนซ์รุ่นไหนอยู่ จะได้มีเวลาเตรียมตัวให้พร้อมนั่นเองครับ มาก่อนได้เลือกก่อน เพื่อนๆที่สนใจสามารถนัดเข้าชมรถจริง หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสต็อปไว้ก่อนได้เลยครับ มีช่องทางการติดต่อขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้แล้ว และที่สต็อปอยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาชมรถจริง ก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เลือกก่อนว่าคันไหนคือคันที่ใช่ เพราะรถมือสองก็เหมือนกับคนแหละครับที่มีเพียงคนเดียวหรือมีคันเดียวเท่านั้นถ้าพลาดไปแล้วคือพลาดไปเลย เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่มาดูรถแล้วถูกใจ ถ้าพร้อมก่อนก็มาสู่ขอไปก่อนได้เลยนะครับ หลังสงกรานต์นี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่า